คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาการ spoil อนิเมะเรื่อง Komi-san wa Komyushou Desu รวมถึงมังงะด้วย ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถปิดคลิปไปก่อน แล้วเมื่ออ่านและดูจบแล้วสามารถมาคุยกันได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของเรื่องนี้ ช่วง Why Character หรือทำไมตัวละครถึง สำหรับใน อี พี นี้ อี พี แรก ทำไมตัวละครถึงขอนำเสนอในเรื่องของทำไม Komi-San ถึงชอบ Tadano-Kun ได้ ใช่แล้วครับ Tadano Hitohito ผู้ชายธรรมดา ไม่ได้หล่อขนาดนั้น ผลการเรียนก็ไม่ได้ดีเลิศ สมรรถภาพทางกีฬาก็ไม่ได้ดีอะไร เหมือนสิ่งเดียวที่ Tadano-Kun จะทำได้เก่งก็คือการอ่านบรรยากาศและการเข้าสังคมให้ถูกจังหวะ อ้าวแล้วทำไม Komi-San ถึงชอบคนแบบนี้ได้ล่ะ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดในคลิปนี้ไม่มีการอ้างอิงจากแหล่งอ้างอิงใด เป็นการคิดวิเคราะห์จากตัวผมเพียงเท่านั้น เป็นการคิดวิเคราะห์หลังตั้งแต่ได้อ่านวันช็อตจนไปถึงตอนล่าสุดที่ทั้งสองคนได้เป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว บอกแล้วนะครับว่ามี spoil งั้นมาฟังผลวิเคราะห์ของผมกันเลยดีกว่า ว่าทำไม Tadano-Kun ถึงได้เป็นแฟนกับ Komi-San ได้ อย่างแรกจังหวะ ผมสามารถบอกได้เลยว่า Tadano-Kun เป็นคนที่หาจังหวะได้เก่งมากๆ ไม่ว่าจะโชคช่วยหรืออะไรก็ตาม แต่ทุกจังหวะที่ Tadano-Kun เข้ามาหา Komi-San นั้นเป็นจังหวะที่เหมาะสมและ perfect มากๆ เช่นตั้งแต่จังหวะแรกที่ Tadano-Kun ได้คุยกับ Komi-San Tadano-Kun ได้คุยกับ Komi-San บนกระดานดำ และคุยอย่างเปิดใจ ถือเป็นการสร้าง first impression ให้กับ Komi-San ได้ดีมากๆ เพราะตลอดมานอกเหนือจากครอบครัวแล้ว Komi-San ก็ไม่สามารถเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังได้เลย นี่เป็นเพียงการดูและยกตัวอย่างจังหวะเท่านั้น ถ้าเกิดคุณลองไปดูในอนิเมะหรือเวอร์ชันมังงะแล้ว พอลองดูดีๆแล้วจังหวะเหล่านั้น Tadano-Kun สามารถคว้ามาได้หมดเลย โอเค สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้สร้าง Impact ได้มากมายขนาดนั้น แต่ถ้าน้ำหยดลงหินทุกวันหินก็กร่อนได้เช่นกัน ผมจึงคิดว่านี่คือเป็นเหตุผลแรกที่ทำให้ Komi-San หันมาชอบ Tadano-Kun ได้ สิ่งต่อไปสิ่งล้ำค่าในสายตา Komi-San ที่มีในตัว Tadano-Kun ใช่แล้วสิ่งล้ำค่าที่ Tadano-Kun มีแต่ Komi-San ไม่มี คือความสามารถในการเข้าสังคม ไม่นับไอตัวเฮี้ยนี่ การที่ Tadano-Kun สามารถอ่านบรรยากาศและเข้าสังคมได้อย่างราบรื่นรวมถึงคุยกับคนอื่นด้วย นั่นเป็นสิ่งที่ Komi-San อยากได้และพยายามฝึกฝนมาตลอดเพื่อที่จะทำได้ ใช่แล้ว Tadano-Kun ไม่ได้มีอะไรน่าประทับใจ หน้าตา ผลการเรียน ความสามารถทางกีฬา ไม่ได้มีอะไรประทับใจเลยสักอย่าง แต่สิ่งที่ Tadano-Kun มีและทำให้ Komi-San ประทับใจได้ก็คือความสามารถในการเข้าสังคม นั่นคือสิ่งแรกที่ Komi-San ชอบในตัว Tadano-Kun หลังจากนั้นเรื่องของหน้าตาหรืออะไรก็ตาม Komi-San ก็จะเริ่มชอบไปเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราชอบใครสักคนแล้วทุกอย่างมันก็ดีไปหมดนะ ต่อมาสิ่งที่สาม ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกัน นี่เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกัน เวลาที่ใช้ร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันคือสิ่งที่จะบ่มเพาะให้ความสัมพันธ์ได้เติบโตขึ้น และในอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า Komi-San และ Tadano-Kun ก็เกือบจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เราจึงจะได้เห็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่เป็นคนแปลกหน้าในตอนแรกๆ แล้วก็เริ่มเป็นเพื่อนกัน กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้ว Komi-San ก็เริ่มคิดในตัว Tadano-Kun ในทางอย่างว่า อ่า ผมหมายถึง ในฐานะแฟนหรืออะไรก็ตามนั่นแหละ ในฐานะคนรัก ในฐานะใช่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 ในฐานะคนรัก ไอ้พวกเวรที่เอา Komi-San ไปเขียนโดจินนะมึงจำไว้ ใช่แล้วครับ ช่วงเวลาที่ทั้งสองตัวละครนี้ได้ใช้ร่วมกันกว่า สองร้อย ตอนในเวอร์ชันมังงะนั้น เป็นอะไรที่ยาวนานมากๆ ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสองตัวละครนี้ถึงชอบกันได้ โอเค มาสิ่งสุดท้ายกันเลยดีกว่า สิ่งสุดท้ายความ unique ของ Tadano-Kun ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าความ unique สำคัญยังไง ความ unique คือสิ่งที่คนคนหนึ่งสามารถมีได้และคนอื่นไม่มีคือความเฉพาะตัวของแต่ละคน และสิ่งที่ทำให้ Tadano-Kun unique ก็คือการที่ Tadano-Kun สามารถรู้ได้ว่า Komi-San ต้องการจะพูดอะไรหรือต้องการจะสื่ออะไรออกมา ไม่มีตัวละครไหนทำได้ และนั่นเป็นสิ่งสำคัญด้วย เพราะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เชื่อม Komi-San เข้าหาคนอื่นๆได้ เพราะความ unique นี้ทำให้เกิดคำพูดขึ้นมา คำพูดที่ว่าต้องเป็น Tadano-Kun เท่านั้น เมื่อเป็นคำพูดนี้เกิดขึ้นในใจของ Komi-San ก็ไม่แปลกเลย ถ้าเกิดความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นมากลายเป็นคนรักได้ ยิ่งในแง่ของการสื่อสารที่ Komi-San ต้องการเป็นอย่างมาก แล้ว Tadano-Kun สามารถทำได้เป็นอย่างดี สามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็ช่วยสื่อสารกับคนอื่นได้ ช่วยแก้คำผิดหรืออะไรก็ตามที่อีกฝ่ายเข้าใจผิดเวลาคุยกับ Komi-San Tadano-Kun ได้ช่วยชีวิต Komi-San ไว้หลายรอบมากเวลาสื่อสารพลาดกับคนอื่น นั่นก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Tadano-Kun พิเศษขึ้นมาสำหรับ Komi-San โอเค ก็จบกันไปแล้วกับ สี่ เหตุผลที่ผมคิดว่าทำไม Komi-San ถึงชอบ Tadano-Kun ได้ อย่างที่บอกนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดวิเคราะห์ขึ้นมาด้วยตัวเอง จากการอ่านมังงะและการดูอนิเมะเท่านั้น ไม่มีการอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งใดๆทั้งนั้น ถ้ามันไปตรงกับแหล่งอื่นก็ขอโทษด้วย โอเค ก่อนจากกันไปผมอยากจะบอกว่า ต่อให้คุณจะหน้าจืด เล่นไม่เก่ง เล่นกีฬาไม่เก่ง แต่ถ้าเกิดคุณมีอะไรสักอย่างที่ดีในตัวคุณ ก็คงมีคนสักคนที่จะมาชอบคุณได้เองในอนาคต แต่อย่าลืมว่าคุณก็ต้องเป็นคนดีด้วยเช่นกัน เพราะ Tadano-Kun ก็เป็นคนดีเหมือนกัน หวังว่าจะหาแฟนกันได้เร็วๆนะครับ ไอ้พวกวีฟ สำหรับวันนี้ไทยแลนด์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ